สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมจะมาเลือกตุ๊กตาเพื่อนำไปแบ่งปันให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาส ในมูลนิธิโสสะแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ผ่านโครงการ Give Love on Christmas Pws ของโรงเรียนแพร่กษาวิเทศศึกษาค่ะ ตุ๊กตาพวกนี้หนูได้มาจากงานวิ่งหรืองานแสดงรำต่างๆ และเป็นตุ๊กตาที่หนูรักทั้งหมดเลยค่ะ แต่ตุ๊กตาหนูนั้นเยอะมาก หนูก็เลยจะแบ่งปันให้กับน้องๆค่ะ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่หนูรักมาก ชื่อว่าข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้นะคะ หนูได้มาจากงานวิ่ง King College ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ หนูจะมาเลือกตุ๊กตาให้กับน้องๆกันค่ะ ไปกันเลย นี่คือตุ๊กตาทั้งหมดนะคะ ที่หนูจะเอาไปให้น้องๆ นี่เป็นตุ๊กตาทั้งหมดนะคะ ที่หนูจะให้น้องๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องๆหน่อย ทุกตัวเลย รักทุกตัว บ๊ายบาย